พี่พูดเลยครับนี่ภาพนี้คือภาพอะไรฮะ
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะ
พนะพญานาคเจ็ดเศียร
ใช่ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอ่าภาพลอยตัวนะเป็น อ่านูนสูงภาพนูนสูง
ภาพนูนสูงนะครับสูงถือว่านี่สูงเยอะเลยนะ
อ่าอันนี้ อ่าใช่ใช่
กว้างเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้กว้างอ่าร้อยสิบนะความสูงร้อยเก้าสิบ
ความสูงร้อยเก้าสิบความอ่าฐานล่างกว้าง
อ่า ความกว้างฐานล่างร้อยสิบ
ร้อยสิบนะ
อ่าอันนี้ก็เป็นเป็นมงคล
ครับผม อ่าพี่ขออีกนิดนึงภาพนี้พี่
คือเป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะ
พนะพญานาคเจ็ดเศียร
ใช่ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอ่าภาพลอยตัวนะเป็น อ่านูนสูงภาพนูนสูง
ภาพนูนสูงนะครับสูงถือว่านี่สูงเยอะเลยนะ
อ่าอันนี้ อ่าใช่ใช่
กว้างเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้กว้างอ่าร้อยสิบนะความสูงร้อยเก้าสิบ
ความสูงร้อยเก้าสิบความอ่าฐานล่างกว้าง
อ่า ความกว้างฐานล่างร้อยสิบ
ร้อยสิบนะ
อ่าอันนี้ก็เป็นเป็น
ครับผม